อ่ะก็ขอ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวผม Sxngdu นะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาสอน เอ้ยไม่ใช่สอนดิมาแจก วันนี้ก็จะมาแจกสคริปต์Line Rangers เวอร์ชัน 8.0.1 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดแล้วนะครับทุกคนโอเค อันดับแรกพาไปโหลดกันเลยไป อันดับแรกให้ทุกคนนะครับเข้า Facebook ของทุกท่านนะ หรือไม่ก็เข้าถ้าใครรู้หลักรู้วิธีการดาวน์โหลดแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องไอ้นี่นะครับข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยไปดูตอนที่รีวิวก็ได้ครับ นี่ครับพิมพ์ว่า Sxngdu แล้วก็มาหน้าแฟนเพจแล้วก็ ทักข้อความมาเลยก็ได้ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปโผล่หน้าข้อความกัน โอเคครับเมื่อเราโผล่มาหน้านี้นะแบบเราทักมาแล้วใช่ปะ ใครที่แบบว่า ต้องการตัวเกมนะครับให้พิมพ์เข้าไปเลยนะยังไม่ต้องกดอะไรสิ้นให้พิมพ์เข้าไปเลยว่าตัวเกม ปึ๊บ จากนั้น ทางบอทของช่องผมก็มันก็จะรันมาตัวนี้เนาะแบบเป็นเรียกไงครับเป็นตัวเกมนะครับ นี่ มันก็จะเป็นหน้าตัวเกมเนาะให้กดดาวน์โหลดเลยเห็นปะ เขาจะไปเด้งหน้า Google ของมันเองออโต้เลยเนาะเราไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น โอเค เมื่อมาอย่างหน้านี้นะครับทุกท่านต้องการโปรเรนเจอร์ก็ใส่ไปโปรเรนเจอร์แต่ถ้า มันไม่ขึ้นอย่างนี้นะให้ทุกคนกดนี่3ขีดตรงนี้เห็นปะกดเข้าไป มันก็จะขึ้น เนี่ย การโปรเรนเจอร์กดไปที่โปรเรนเจอร์แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่ง รอให้บอทมันอ่านนะครับเห็นไหม พออ่านเสร็จปุ๊บ ให้มันให้กดติดตามให้เรากดเข้าไปเลย มันก็จะมันเด้งมาหน้านี้นะให้กด3ขีดบนกดไป Google Chrome กดไป YouTube โอเคนี่มันก็จะมาอย่างนี้ให้กดติดตามนะครับ โอเค สำหรับวิธีแก้หน้าจอขาวก็มีนะครับนี่แล้วก็คลิปอัพล่าสุดก็คือ Android 12 เนาะรองรับ Android 12 ไปดูกันได้นะ วิธีลง โอเค เมื่อติดตามแล้วกดไปที่ตัวนี้เลยก็ได้ครับ โอเค แล้วก็ติ๊กไปว่ากดติดตามแล้ว รอแป๊บหนึ่งมันก็จะเด้งมาหน้าในนะ มันจะมีแอปโคน mod menu แล้วก็สคริปต์ ถ้าใครยังไม่มีก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะแอปโคน mod menu แล้วก็สคริปต์ ของเราต้องการสคริปต์เนาะเรากดไปที่สคริปต์ โอเค เมื่อมาหน้าอย่างนี้นะครับให้ทุกคนกด3ขีดบนไป3จุดบนแล้วกดไปที่เปิดโคม โอเค ยังไม่เกี่ยวเนาะ เมื่อมันขึ้นหน้าขาวอย่างนี้นะเนี่ยขาวอย่างเงี้ยให้เราเลื่อนลง นี่ก็จะเจอละ เห็นปะเจอละ แล้วก็เลื่อนลงนี่ครับ ให้ทุกคนดาวน์โหลดอันแรกเลยนะอันนี้คือสคริปต์ฟาร์มอันแรก อันที่2คือ stage วิ่งส่วนอันที่3เป็นโปร PVP ผมยังไม่ได้อัปเดตเนาะเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้คืนนี้แหละ โอเค ให้เรากดดาวน์โหลดเลย ปุ๊บ มันก็จะเด้งมาหน้านี้เห็นปะ นี่กดดาวน์โหลดเลย โอเค เมื่อทุกคนดาวน์โหลดอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมให้ทุกคน เปิดมาที่แอปจำลอง V11 เดี๋ยวผมหาก่อน ไหนว่านี่ตัวนี้แอปจำลอง V11 สำหรับใครที่ยังไม่มีนะ โอเคก็กดเปิดเข้าไปเลย จากนั้นกด Line Ranger ให้มันเข้าหน้าอย่างนี้ก่อนนะ นี่ให้มันเข้าหน้า เห็นปะ ให้มันเข้าหน้าอย่างนี้ ไม่ได้หน้าอย่างนี้นะ ก็เปิดเดี๋ยวตัดออกก่อนเนาะ ไม่ใช่ โอเคจากนั้นก็เปิด GG GG ของช่องเราหรือจะเป็นของช่องอื่นก็ได้นะครับผมไม่ได้ว่าอะไร โอเคเมื่อได้อย่างนี้นะครับให้กดRanger พร้อมกับ GG เป็นวิธี โอเคเมื่อมาได้หน้าอย่างนี้นะครับ โอเค หาสคริปต์แป๊บนึงนะนี่เราก็ค้นหานะครับว่าสคริปต์ที่เราดาวน์โหลดส่วนมากจะอยู่ในดาวน์โหลดเนาะ ก็หาไฟล์ดาวน์โหลดจากนั้นก็เปิดสคริปต์เลย จากนั้นก็ใส่รหัสผ่าน sxngdu นี่ sxngdu แบบนี้นะ เอากดตกลง ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับ นี่คือสคริปต์ที่ผมบอกนะ กัน ถ้าโดนแบนจะไม่รับผิดชอบนะครับเพราะว่าอยากเล่นโปรกันเองเนาะ โอเค มาก็จะได้มีอัตราการ critical ตีแรงตีป้อมปล่อยตัวรัวๆ skill รัวๆเพิ่มเลือดกันแบน 50% ควรเปิดหมดเลยก็ได้ครับ โอเคเราจะไปลองเปิดหมดเลยเนาะเอ้ย skill รัวๆอย่าเพิ่งเปิดนะเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูว่าใช้ได้หรือไม่ได้ การแบน 50% เอากดสิลูกโอเค จากนั้นกดตกลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จะเห็น damage เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเนาะ จากนั้นเราก็ไปลองใน stage พิเศษ โอเค ไม่ต้องใช้ ใช้อัน นี้ก็ได้ ไป เห็นไหม ตึงๆมันอาจจะดูไม่ทันนะทุกคน เดี๋ยวผมปิดอันนี้แล้วกันนะ ตีป้อมแรงแล้วก็ คาวโต ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จากนั้นเราเปิดฟังก์ชัน skill รัวๆเอ้ยยังไม่ใช่ skill รัวๆอย่าเพิ่งเปิดแล้วกัน โอเค เราไปลองกัน ปึ๊บ ที่หนึ่ง ปึ๊บ โอเคเดี๋ยว โอเค เราจะปล่อยตัวนี้นะ skill ถ้า skill รัวๆมันจะเป็น skill รัวๆไอตัวสีขาวเนี่ยมันจะเป็นตัว รัวๆอันนี้ก็จะตีแบบนี้แต่ละเป็นตัวเนี้ย เห็นปะ ถ้าเราเปิด skill รัวๆ รอมันจะ ทีเลย พอมันเกิดปุ๊บมันก็จะใส่ เรื่องกันนะครับเห็นไหม เป็นเม็ดไฟเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเรา damage ไป สุด ปักที่เทสเตอร์ โอเคเราก็จะไปลอง test ใน stage จุติ ทุกคนฟาร์มใช้ฟาร์มเนี่ยส่วนมากจะใช้แบบจุติกันเนาะ ไป จุตินี้ไม่ต้องทำอะไรเลย เราก็ไอ้นี่สองแหละ โอเค ชิวๆน้องๆ สำหรับคนที่PVP นี้ แจก วันที่3วันที่25แล้วกัน ที่แจกวันที่25นะ สำหรับใครอยากเล่นก็ติดตามแล้วกันนะครับทุกคน โอเคแต่นี้ไม่มีอะไรเลย โอ้ ลืม เราต้องเปิดไตออโต้นะ คิวออโต้ เมื่อกี้เราพลาดไปจังหวะ ลืมตัวขอโทษครับ ไป เฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้ เวิร์เลยเวิร์เลย ไปหอคอย เราต้องเปิดแต่ออโต้นะทุกคนถ้าไม่เปิดมันก็จะไม่ได้เนาะ เสียงไม่ดังต้องขออภัยนะครับเพราะว่า ถามนะครับว่า จะเอาเกมอะไรไล่เล่น แล้วก็ เพราะว่า3อย่างนี้ผม ทุกคนอยากจะเน้นอันไหนก็ บอกได้นะ โอเค สคริปต์นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับเดี๋ยว ก็ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ บ๊ายบาย